วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมโชห่วยในสมัยก่อนนะคะ ประมาณปี สองพันห้าร้อย ด้านในพิพิธภัณฑ์ของเรามีโชห่วยทุกคนเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นโปเต็กรุ่นแรกในสมัยก่อนทุกคนแฟบ ยาสีฟันแปรงสีฟันเยอะมากๆทุกคนแต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูโชห่วยอันนี้ก็คือสบู่ในสมัยก่อน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกแฟบหรืออะไรก็ตามในสมัยก่อน มักจะมีการแข่งขันทางตลาดก็คือ เมื่อขายสบู่ขายแฟบเขาจะมีของแถมให้กับผู้ซื้อ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าให้ผู้ซื้อได้ตัดสินใจมากขึ้นว่านอกจากซื้อสบู่ในราคาปกติแล้ว เรายังได้ของแถมมาด้วย โดยเฉพาะวันนี้สบู่อันนี้ของแถมของเขาคืออะไร มาดูใกล้ๆกันค่ะพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเราบอกแล้วว่า เมื่อเข้ามาพิพิธภัณฑ์แล้ว ท่านจะได้เห็นของจริงของแท้ของเก่าเท่านั้นทุกคน อันนี้ของแถมเขาก็คือ กล่องใส่สบู่นั่นเองทุกคนนี่เวลาจะอยู่ในห้องน้ำก็ใส่กล่องนี้ และก็จะมีรูระบายอยู่ตรงนี้ เพื่อไม่ให้มันน้ำมันเข้าสบู่ทำให้สบู่เขาเรียกว่าหดหายไปเร็วนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ของโชห่วยด้านในพิพิธภัณฑ์ของเรา เยอะมากๆ มีหลากหลายแบบหลากหลาย ยี่ห้อหลากหลายในสิ่งที่ท่านอยากจะรู้อยากจะเห็น อยากจะรู้ว่าอะไรมีไหม ให้ถามเขาทุกคนเพราะว่ามองป๊าดเดียวเนี่ยก็จะเลยไปเลยค่ะ เพราะว่าของเรามีเยอะจริงๆค่ะ และถ้าท่านใดสนใจนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ปีนี้เราเปิดให้เข้าชมฟรีเข้าสู่ปีที่ แปด แล้วค่ะ และจุดสำคัญของพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ เราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพุทธชินราชเพียง ห้าร้อย เมตร เรียกว่าติดถนนใหญ่เลยและหาง่ายมากๆค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาดูของเก่าของโบราณ นับหมื่นชิ้นได้เลยทุกคนด้านหลังเห็นไหมคะ นับหมื่นชิ้นของเก่าของโบราณของแท้ต้องที่พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกเท่านั้นค่ะ อย่าลืมมาชมกันนะคะ